สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้นะคะมุมเกษตรก็จะพาเพื่อนๆมารู้จักกับแคคตัสอีกตัวหนึ่งนะคะที่เป็นแคคตัสที่น่าสะสมนะคะเพื่อนๆนี่ก็คือโนโตแคคตัสนะคะเพื่อนๆแล้วก็วันนี้ดอกเขาบานพอดีนะคะมุมเกษตรก็เลยอยากจะพาเพื่อนๆมาดูนะคะ นี่ก็เป็นโนโตไซส์ใหญ่นะคะเพื่อนๆเป็นไซส์แม่พันธุ์นะคะ เทียบกับมือของมุมเกษตรนะคะเพื่อนๆเป็นไซส์แม่พันธุ์นะคะที่มุมเกษตรเอาไว้ทำเมล็ดที่สวนนะคะแล้วก็ เวลาที่เขาบานเนี่ยเขาก็จะบานอยู่ 2 3 4 5 ดอกนะคะแล้วแต่ว่ารอบนั้นเนี่ยเขาสมบูรณ์แค่ไหนนะคะเพื่อนๆเห็นไหมมีอีกตุ่มดอกอีกตุ่มนึงอยู่ข้างใต้นี้นะคะเดี๋ยวเขาก็บานนะคะเพื่อนๆ ส่วนต้นนี้เนี่ยจะเป็นไซส์เล็กนะคะ เขาก็บานไปแล้วรอบหนึ่งนะคะต้นไซส์ใหญ่นะคะถ้าเกิดว่าเขาบานพร้อมกันก็จะดีนะคะคือเราสามารถที่จะเอาเขามาผสมเกสรได้นะคะ ปกติมุมเกษตรจะผสมข้ามต้นนะคะยังไม่เคยผสมในต้นเดียวกันเลยนะคะไม่แน่ใจว่าจะติดหรือเปล่านะคะแต่โดยธรรมชาติแล้วแคคตัสส่วนใหญ่เนี่ยก็คือเราจะต้องผสมข้ามต้นนะคะเพื่อนๆเขาถึงจะ ติดเมล็ดให้นะคะ เขาบานวันแรกนะคะเพื่อนๆเขาบานวันแรกเนี่ยก็คือเกสรตัวเมียเขาจะยังไม่กางออกนะคะก็ต้องรอวันที่2นะคะโนโตแคคตัสเนี่ยเป็นแคคตัสตัวหนึ่งที่เขาบานหลายวันนะคะ แต่ดอกเขาก็จะมายากหน่อยนะคะแต่ถ้าต้นไหนที่ดอกเขามาแล้วเขาก็จะมาเรื่อยๆนะคะสำหรับโนโตแคคตัสนะคะเพื่อนๆลักษณะดอกเขาบานก็จะคล้ายๆกับพาโลเดียนะคะเหมือนพาโลเดียเลยนะคะก็คือเขาจะบานตรงจุกที่หัวนี้นะคะเพื่อนๆ นี่นะคะ ก็พาเพื่อนๆมาดูเนาะ สำหรับเพื่อนๆคนไหนนะคะที่กำลังหาไม้สะสมนะคะโนโตแคคตัสก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่น่าสะสมมากนะคะเพราะว่าหัวเขาเนี่ยจะใหญ่ขึ้นเรื่อยๆนะคะแล้วก็ เวลาดอกเขามาเนี่ยเขาจะมาเป็นกระจุกที่หัวนะคะ แล้วก็ถ้าต้นของเขายิ่งสมบูรณ์เนี่ยดอกของเขาก็จะยิ่งมาเยอะนะโนโตแคคตัสเนี่ยเขาก็อย่างว่าคือเป็นไม้ตลาด แต่ว่าถ้าเขาขายอยู่ทั่วๆไปก็จะเป็นไซส์เล็กนะคะเพื่อนๆ เพราะว่าไซส์ใหญ่ราคาค่อนข้างที่จะแพงนะคะ ถ้าเกิดว่าคนที่เขาไม่ต้องการที่จะเอาไปเป็นแม่พันธุ์จริงๆเนี่ยเขาก็จะไม่ค่อยซื้อเนาะ เพราะราคาค่อนข้างแพงนะคะ เพราะฉะนั้นที่เราเห็นขายทั่วๆไปนะคะ ก็จะเป็นไม้ไซส์เล็กนะคะเพื่อนๆ แต่ว่าไม้ไซส์ใหญ่ก็มีนะคะ เพียงแต่ว่าถ้าเป็นไซส์ใหญ่เนี่ยก็คือเราจะต้องตามหาตามสวนนะคะ ถ้าเกิดว่าพวกที่ขายตามตลาดนัดอะไรพวกนี้เนี่ยก็คือบางคนเขาก็จะไม่เอามาขายเนาะ เพราะว่าเป็น แคคตัสที่ราคาค่อนข้างแพงเนาะ ถ้าเป็นต้นใหญ่นะ แต่ถ้าเป็นต้นเล็กก็เป็นราคาตลาดทั่วๆไปนะคะ ต้นละ 25 30 35 บาทเหมือนกันนะคะ แต่เป็นไซส์เล็กนะคะ โนโตเนี่ยถ้าจะให้เขามีดอกนะคะ ต้องรอให้เขาได้อายุก่อนเขาถึงจะให้ดอกนะคะ วันนี้มุมเกษตรก็พาเพื่อนๆมาดูโนโตแคคตัสแค่นี้ก่อนนะคะ จริงๆแล้วโนโตแคคตัสเนี่ยเขาก็มีดอกหลายสีนะคะ แล้วก็มีเขาเรียกว่ามีเยอะนะคะ มีหลากหลาย มุมเกษตรก็ไม่แน่ใจว่าเขาเรียกว่าอะไร หลากหลายปลีกย่อยไปอีกอะนะ นี่นะคะ หนามของเขาจะโหดนะคะ หนามของเขาจะยาวนะคะ แล้วก็แข็งนะคะเพื่อนๆ เป็นแคคตัสอีกตัวหนึ่งที่น่ารักมากนะคะ มุมเกษตรเพิ่งเปลี่ยนกระถางให้เขาไปนะคะ ดอกเขาก็มาเนาะ เหลืออีก2ต้นนะคะ เดี๋ยวเราจะมาลุ้นดูนะคะ ว่าดอกเขามาตอนวันไหน มาตอนไหนวันอะไรนะคะ มุมเกษตรจะเอามาถ่ายคลิปแล้วก็ลงให้เพื่อนๆดูนะคะ ชมความสวยงามของโนโตทั้ง3ต้นนะคะ เป็นแม่พันธุ์ที่สวนมุมเกษตรนะคะ ต้นนี้ดอกเขาจะเป็นสีเหลืองๆนะคะ ไซส์เล็กหน่อยนะ โอเคค่ะ ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อที่จะติดตามคลิปใหม่ๆของมุมเกษตรในโอกาสต่อไปด้วยนะคะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ